ผู้รับเงินวงเล็บผู้ถูกหักเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาที่จดเป็นผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่มต้องยื่นแบบภงด3ไม่ใช่แบบภงด53ใช่ไหมคะที่ดินว่างเปล่า1งานเสียภาษีเท่าไหร่ครับเช่าที่จอดรถคือบริการรับฝากรถใช่ไหมครับเคยเถียงกับบริษัทบัญชีที่บริษัทผมหักไว้ 3% บัญชีบอกต้อง5เพราะไปเช่าที่จอด ผู้รับเงินวงเล็บผู้ถูกหักเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาที่จดเป็นผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่มต้องยื่นแบบภงด3ไม่ใช่แบบภงด53ใช่ไหมคะ อ๋อแสดงว่าบริษัทเนี่ยไปหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดานะครับซึ่งเขาประกอบกิจการอยู่ในระบบ ผู้ประกอบการมูลค่าเพิ่มนะครับฉะนั้นบุคคลธรรมดาเนี่ยแม้คุณจะค้าขายนะทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นถ้าบริษัทเราหักเนี่ยเราจะต้องยื่นด้วยแบบภงด3นะครับไม่ใช่53ถูกแล้วครับ ที่ดินว่างเปล่า1งานเสียภาษีเท่าไหร่ครับก็เสียภาษีนะครับเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ1งานเสียเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เลยนะครับ1งาน100ตารางวาเราก็ต้องไปดูนะครับว่าราคาประเมินที่ออกมาเนี่ยนะครับ ตรงที่ดินแปลงเราเนี่ยตอนนี้ก็ search ได้นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์กรมที่ดินหรือกรมธนารักษ์เนี่ยแล้วก็ใส่นะครับเลขที่โฉนดของเราเนี่ยเข้าไปนะครับก็จะเห็นราคาประเมินนะครับแล้วเอาราคาประเมินใน100ตารางวานั้นนะหรือว่า1งานเนี่ยนะครับคูณเข้าไป ด้วย 0.3 เพราะถ้าที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยก็เสียล้านละ 3,000 หรือ 0.3% นั่นเอง นะครับฉะนั้นก็1งานเสียเท่าไหร่เนี่ยให้ไปกดในเว็บไซต์ดูนะครับของกรมธนารักษ์ก็ได้กรมที่ดินก็ได้นะครับ พอได้ราคาประเมินก็ 0.3 คำนวณดูนะครับ เช่าที่จอดรถคือบริการรับฝากรถใช่ไหมครับเคยเถียงกับบริษัทบัญชีที่บริษัทผมหักไว้ 3% บัญชีบอกต้อง5เพราะไปเช่าที่จอดอันนี้ก็ต้องระวังนะครับก็ถกเถียงกันบ่อยถ้าเกิดเราเช่าที่จอดรถไอ้ที่จอดรถเนี่ยต้องดูนิดนึงนะครับมันจะมีปลีกย่อยเข้าไปอีกนิดนึงว่าถ้าเช่าที่จอดรถเนี่ยแล้วไอ้ล็อกที่เราไปเช่าเนี่ย เขาแบ่งโซนไว้เลยนะครับว่าโซนเนี้ยมันเฉพาะของเราเท่านั้นคนอื่นมาจอดไม่ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการเช่า นะครับพื้นที่ครอบครองตรงนั้นน่ะนะครับมันเป็นเรื่องของ การเช่า นะครับคนอื่นมาจอดไม่ได้เลยเราต้องรอคันเดียวเท่านั้นต่อให้ว่างคนอื่นก็มาจอดไม่ได้อันนี้เป็นเช่าต้องหัก 5% แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกเช่าที่จอดรถ นะครับมันมีลานกว้างๆเลยคุณไปจอดตรงไหนก็ได้นะครับมีไฟมีรปภ.คอยดูแลให้ อันนี้ถือเป็นบริการ นะครับก็ต้องดูชัดเจนว่าในสัญญาเช่าเนี่ยเราเช่าแบบไหนเช่าแบบเป็นลานแล้วใครไปจอดก็ได้มีหลายๆบริษัทไปจอดกันอย่างเงี้ย นะครับอันนั้นก็จะเป็นบริการที่จอดรถก็หัก 3% แต่เขาจะมี VAT 7% มาด้วย สรุปนะครับก็ต้องไปดูสัญญาให้ชัดนะครับคุณปัญจพลว่าเราทำสัญญาเช่ากันแบบไหนถ้าเช่าแบบล็อกนี้เป็นของฉันคนเดียวคนอื่นห้ามจอดอันนั้น 5% แต่ถ้าเช่าแล้วใครก็มาจอดก็ได้ว่างก็มาจอดอันนั้นก็จะเป็นบริการที่จอดรถ 3% ครับ